หาตังเข้าบ้าน อี พี หนึ่ง วันนี้นะเราจะซื้อของไปขายกัน ไปดูว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุน โอ้ ทุกคน มี อะไรไปทำกำไรไหมเนี่ย ยี่สิบ สามห้า
ขวดขึ้นไป งานใหญ่ ขวดนิ่งๆเลย รับดาบเลย
คนดูนะ
โว้ยมันของระดับไฮเอ็น
หาก่อน
พวกเครื่องเสียงแบบ ไฮเอ็น นี่ไม่ใช่แบบพวกโนกี้อ่ะ เกี่ยวบ้าใกล้ท้อง เอาเลย
ใน sound card เหรอ ไม่ใช่
นี่พวกเสียงพวกอะไรไปคุมเสียงสิ
อ๋อ ทุกคนแต่วันนี้ก็ no idea เหมือนกันนะว่าจะซื้ออะไรไปขายหรือเปล่า ยังหาไม่ได้เหมือนกัน ก็กล่าวว่าซื้ออะไรก็ได้อะที่เราแบบเอาสามารถไปขายได้ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้ออะไร ทุกคนเอาคู่นี้ไหม ดูก่อนนะ อะไรอะ Air Force One เฮ้ยคู่นี้ใหญ่ปะ ทุกคนมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย มันใหญ่แบบ โหมันใหญ่จริง ใหญ่เลยอะ อยากได้แต่มันใหญ่มากเลยทุกคน แต่ว่าในกล่องเนี้ยพอมีเนี่ย เมื่อกี้ก็เจอ แต่ว่า มัน ไม่แน่ใจนะ ต้องรื้อ เขาในเนี้ยคู่ละห้าสิบบาททุกคน ต้องหาดู เมื่อกี้ Air Force One ก็ห้าสิบ แต่ว่าสภาพ ต้องดูอ่ะทุกคน ต้องดูสภาพ จริงๆหรือก็มีนะ นี่เสียดายนะคู่เนี้ย มันใหญ่ไปหน่อยทุกคน มันใหญ่มากเลย อืม
สามสิบอะ
สามสิบอะครับ อ๋อยี่สิบอะครับ อ๋อทุกคนนี่หมวก
ไม่เอาเปล่า
ทุกคนหมวกไปละยี่สิบบาท เอาไปทำกำไรได้นะ เดี๋ยว อ๋อ เขาลงใหม่ ลงใหม่อะสามสิบบาท แต่ว่าถ้า วันนี้ลดราคาแล้วเหลือยี่สิบ
ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ หาไหม
ได้ไหมไม่ได้
เฮ้ย อันนี้หมวกของดีป่ะ ทุกคนนี่ของดีเนี่ย ยี่สิบบาททุกคน ของดี เอาดิ
ได้เลยเหรอ
เอาดีอะ นะครับ หนึ่งไอ้หมวกเขาเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ว
อะไรอะ
ไอ้สีชมพู
เสียงพูดอะไร
มันเขียนว่า แอล เอ นี่ปะไม่ใช่ พิชชี่ไม่ใช่นี่ฟิล่า
อืมก็ตลก
อ๋อฟิล่าไม่แท้เนี่ย
อ๋อ
ดูง่ายๆไม่แท้ นี่นี่
อืม
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
นี่ทุกคนเอาไหม ยกหูหนักกว่า คนที่ทอมมี่เนี่ยโหแต่ ดูดิมันไปหมดแล้วเนาะเสียดาย พวกหนังไปหมดแล้ว นี่ ทุกคนยี่สิบบาทด้วยนะแต่เสียดายมั้ง พวกเนี้ยไปแล้ว มันต้องไปเปลี่ยนหนังใหม่ไว้ทุกคนอันเนี้ย ค่าทำน่าจะไม่คุ้มค่าขาย ร้านแรกเนี่ยได้มาแล้วนะคือหมวกใบหนึ่งยี่สิบบาทเดี๋ยวจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงต้องเอาไปทำความสะอาดก่อน ทุกคนนี่คือเบบี้จีนะแต่ว่ามันไม่ติดนะทุกคน ดูเป็นไงอะไร โหนี่ทุกคนกรอบ ทุกคนในวันนี้อากาศดีมากเลยนะเดี๋ยวพาไปรื้อกองดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ของเลยหยิบเป็นชิ้นนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปดูกองดีกว่าว่าจะมีไหมไป นี่ถึงแล้วตลาดใหม่ นี่ทุกคนกองนี้ยี่สิบบาทไม่มีคนรื้อดีเดี๋ยวเราเข้าไปรื้อดีกว่า ตรงนั้นคนรื้อเยอะเลยน่าจะแบบเป็น น่าจะของลงใหม่แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะพอได้นะ ทุกคนนี่ซับเวย์เนี่ย มาลุยทุกคน โทนนี้เอลเช่สวยนะแต่ว่ามันไซส์ M ไง เล็กนิดเดียว เสียดายเนาะ เดี๋ยวพารีวิวด้วยกัน โอ้ยทุกคนตอนนี้เราไม่รู้จะได้ของหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปรื้อกองก็ไม่ได้เลยเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงๆจริงนะบางช่วงเนี่ยก็มีของที่แบบว่าเราถูกใจบางช่วงนี่ก็ไม่มีเหมือนกันทุกคนเป็นแบบว่าของผู้หญิงซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแรนดอมมันไปนะทุกคนลองหาดูเฮ้ยทุกคนตัวนี้สวยว่ะ เฮ้ยทุกคน นี่ ห้าสิบบาททุกคน เฮ้ยสวยนะ แต่มันเปื้อนกาวนี่ทุกคนเห็นไหม ซักออกไหมเนี่ย อย่าพึ่งดีกว่าเนาะเราว่ามันน่าจะซักไม่ออก นี่ทุกคนนี่ร้อยหนึ่ง ดูไหม ร้อยหนึ่ง เอาไปขายเท่าไหร่ดี นี่ทุกคนร้อยหนึ่งหรอ โหเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้เอาไปอ่ะก็ กำไรไม่เยอะทุกคนไม่เอาดีกว่า เราต้องเน้นทุ่มๆนะ <laughs> เฮ้ยจริงๆเนี่ยก็ไปต่อต่อทุนได้นะทุกคนอันเนี้ย เนี่ย จริงๆเราไปขายต่อสักร้อยห้าสิบแต่ว่ากำไรเราว่ามันน้อยไปหน่อยนะถ้า เราว่ากำไรมันน้อยไปเพราะว่าถ้าคุ้มกับถ้าเทียบกับความเสี่ยงแล้วอะรู้สึกว่า ชิ้นนึงอะมันได้กำไรแค่แบบครึ่งนึงเองอะเพราะว่ามันน้อยไปหน่อยเฮ้ยทุกคนเจ๊เจ๊ได้อะไรไม่รู้ทุกคนไปดูดิ ไปดูดิเจ๊ได้ นี่นี่ทุกคนเจ๊ได้อะไรกองสิบบาททุกคนดู เฮ้ย ทุกคน สิบบาท เฮ้ย เฮ้ยสวย ไม่ใช่แชมเปี้ยนหรอกแต่เหมือนแชมเปี้ยน ทุกคนแล้วกองนี้สิบบาท เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสวยเมื่อกี้เราก็ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งนะสิบบาทเป็นร้อยสามสิบทุกคนโอ้ยทำไมวันนี้ได้ของน้อยมากเลยอ่ะหรือว่ามันยังไม่ได้โดนใจเราเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวค่อยซื้อไปส่วนร้านเนี่ยทุกคนที่เห็นนะร้านเฮมาเจพอเนี่ย เวลาที่เขาโละเนี่ยเขาก็จะไปไว้ในกองอีกทีนะกองละยี่สิบบาทประมาณเนี้ยแล้วค่อยไปรื้อเอาดีกว่าทุกคน ทุกคนดูนี่ดูนี่ โอ้นาฬิกา ครับเป็นไงทุกคนดูว่ามี เฮ้ยทุกคนว่าแปลกไหม นี่เหมือนอุลตร้าแมนเลยนะเนี่ย แปลกไหม เหมือนอุลตร้าแมนเลย เออแปลกดี คนเราว่านะการเป็นพ่อค้ามือใหม่เนี่ยมัน ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าหาของแบบว่าจะหาของไปขายอะไรเงี้ยก็ ยังไม่ค่อยโดนโดนเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆหาไป เฮ้ยอันนี้หกสิบสองตัวร้อยดูดิ นี่ทุกคนตัวนี้สวยนะแต่ว่ามันใหญ่ไปหน่อยทุกคน แต่ว่ามันใหญ่ไปไซส์มันแบบมัน oversize ไปหน่อย นี่โปโลเนี่ย โอ้โหหกสิบสองตัวร้อยหมดเลยทุกคนแต่ว่ามันใหญ่ไป ไหนมาดูกองห้าบาทเลย นี่ทุกคนเบนเทนเสื้อเด็กน้อย ทุกคนเดี๋ยวข้ามฝั่งไป ดูร้านตรงข้ามดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีอีกร้านหนึ่งไปทุกคน มันมีร้านเนี้ยของสวยๆเยอะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีไหม ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะเฮ้ยเปิดไว้ทุกคนนี่ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ นี่เดี๋ยวเข้าไป ลงคนเหรอ
ใช่ลงคนเอามันเดินได้
ทุกคนวันนี้ไม่ได้ของเลยอ่ะโอ้ยเนี่ยเวลาตั้งใจมา ซื้อของไปขายอะมันมักจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเวลาเราไม่ได้ตั้งใจนะโหเต็มกระเป๋าเลยอ่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เฟลวันหนึ่งเลยนะคือถ้าจะมาเอาของเราว่านะมาวันศุกร์กับวันจันทร์หรือไม่ก็มาวันที่ลดราคาก็คือวันอาทิตย์ดีกว่าทุกคน หลังจากที่เราไปฟาร์มของมาแล้วจริงๆเราเนี่ยก็มีของพอที่จะขายแล้วนะทุกคน เอาล่ะทุกคนถึงรอบที่เราจะไปขายของแล้วนะวันนี้ก็หลังจากที่เราไปฟาร์มของมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปขายของจริงๆแล้วนะทุกคนของที่เรามีอ่ะเราไปฟาร์มมาหลายรอบไปละแล้วก็มันก็ยังเหลืออยู่นะนี่เต็มรถเลยทุกคน นี่นี่อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพระจอมเกล้าลาดกระบังไปดูกันว่าวันนี้จะขายของได้กี่บาทนะไป นี่ทุกคนเราลงของเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาจัดร้าน ทุกคนร้อนมากต้องถอดเสื้อกางกันเนี่ยไม่ไหว ไปเดี๋ยวเราไปเก็บรถดีกว่า คือที่นี่นะทุกคนนี่คือตลาดนัดพระจอมเกล้าลาดกระบังนะทุกคนก็เป็นตลาดนัดทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะก็จะมีแบบกลุ่มนักศึกษานะทุกคนแบบที่นี่เยอะมากแล้ววันนี้มีคอนเสิร์ตทุกคนก็เลยต้องมาขายหน่อยนะ โอ้โหทุกคนดูนะนี่ ฝนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอ้ย หวังว่าฝนคงไม่ตกนะนี่ตอนนี้เรากำลังตั้งร้านอยู่นี่ เรากำลังประกอบราว ยังไม่เสร็จ ทุกคนใช้เวลามากเพราะว่าเป็นพ่อค้ามือใหม่ และสิ่งที่เรากลัวก็เกิดขึ้นจนได้ทุกคน ทุกคนแล้วหลังจากที่วันนี้ฝนตกอ่ะตอนแรกอ่ะเราอ่ะเปลี่ยนเสื้อไปแล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าแบบฝนฝนมันเบาเราก็เลยเปลี่ยนเสื้อตั้งใจว่าเฮ้ยลุยต่ออะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่ากลับเผชิญพายุที่หนักกว่าเดิม ก็เลยสภาพอย่างที่เห็นทุกคนเปียกทั้งตัวเลยโหยการที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ง่ายเหมือนกันเนี่ยทุกคนเจอฝนหนักมาก ก็อาจจะต้องเราตอนนี้เราแต่จริงๆอ่ะเราชอบขายตลาดนัดมากกว่าคือเราได้เจอคนเราได้วัดเสื้อให้เขาอะไรเงี้ยมันสนุกสนานกว่าอะไรเงี้ย แต่อาจจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่รอให้ฝนเบากว่านี้ก่อนส่วนตอนนี้อาจจะต้องไปขายออนไลน์แทนนะทุกคน เนี่ยทุกคนดูนะน้ำท่วมเลยอ่ะโอ้โห และคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับถ้าใครยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับวันนี้ไปก่อนละ